สวัสดีครับ ผมอาจารย์แนทนะครับ วันนี้อาจารย์ก็จะมาทำการบันทึกรายการต่อนะครับสำหรับการพยากรณ์แบบภาพรวมนะครับ ประจำเดือนสิงหาคม ปีพุทธศักราช2566 นะครับ แต่ก่อนที่จะไปเข้าการพยากรณ์ในแต่ละราศีนะครับ อาจารย์ก็ขอฝากข้อมูลนะครับ 3 ข้อนะครับ ข้อที่1นะครับ ถ้าท่านใดนะครับยังไม่ทราบลัคนาราศีของตัวท่านเองเลยนะครับ ก็สามารถแอดไลน์ Official เข้ามาหาอาจารย์ได้ที่ @209ALRZO นะครับ หรือรายละเอียดตามด้านล่างหน้าจอนะครับ ถ้าใครสะดวกก็สามารถสแกน QR Code ผ่านทางหน้าจอได้เลยนะครับ หลังจากที่แอดเข้ามาเรียบร้อยนะครับ ให้แจ้งข้อมูลให้ครบทั้ง 4 ข้อนะครับ 1 ชื่อ 2 วันเดือนปีเกิด 3 เวลาเกิด 4 จังหวัดที่เกิดนะครับ ถ้าแจ้งข้อมูลครบถ้วนเรียบร้อยนะครับ ให้รอสักครู่นะครับ อาจารย์จะทำการผูกดวงวางลัคนานะครับ แล้วก็แจ้งกลับนะครับว่าคุณอยู่ลัคนาราศีไหนนะครับ เพื่อให้นำลัคนาราศีที่ถูกต้องนะที่เป็นตัวคุณจริงๆนะครับ ไปทำการเช็คพื้นดวงชะตาแบบภาพรวมนะครับ ได้ที่ช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel นะครับ ข้อ 2 ใครที่ติดตามอาจารย์มาสักพักแล้วนะครับ แล้วสนใจนะครับที่จะเช็คพื้นดวงชะตาอย่างละเอียดนะครับ ก็สามารถแอดไลน์ Official เข้ามาหาอาจารย์นะครับ ได้ที่เดียวกันนะครับ หรือรายละเอียดตามด้านล่างหน้าจอนะครับ หลังจากที่แอดเข้ามาแล้วนะครับ จะมีรายละเอียดแจ้งข้อมูลไว้ครบถ้วนอยู่แล้วนะครับ ให้ทำตามนั้นให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะสามารถจองคิวดูดวงกับอาจารย์ได้สำเร็จนะครับ ตามนั้นนะครับ รายละเอียดค่าใช้จ่ายก็อยู่ที่ 500 บาทนะครับต่อ 1 ดวงนะครับ ใช้ระยะเวลาไม่เกิน 50 นาทีนะครับ การดูก็จะนะครับดูผ่านทาง LINE Call นะครับ ก็ชัดเจนนะครับ ในส่วนของข้อที่ 3 นะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ เกี่ยวกับเรื่องโหราศาสตร์ไทยนะครับ รีบกดติดตามนะครับ กด Subscribe นะครับ ทางช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel ไว้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวหลังจากที่อาจารย์ทำการพยากรณ์นะครับ แบบภาพรวมนะครับ ประจำปีพุทธศักราช2566 เสร็จเรียบร้อยแล้ว อาจารย์ก็จะทำในคลิปของโหราศาสตร์ไทยต่อนะครับ ซึ่งจริงๆก็ดำเนินการทำมาระยะหนึ่งแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่แล้วเสร็จนะครับ ถ้าเสร็จแล้วอาจารย์ก็จะอัพขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถติดตามชมกันได้นะครับ อาจารย์ก็ขอฝากข้อมูลนะครับ เอาไว้เท่านี้นะครับ และอีกประเด็นหนึ่งนะครับ อย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วนะครับ ในปีพุทธศักราช2566 นะครับ ก็ถือว่าเป็นปีที่มีดาวใหญ่ยกย้ายนะครับ ถึง 4 ดวงนะครับ แล้วคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นการพยากรณ์ของนะครับ เดือนสิงหาคมนะครับ ซึ่งดาวใหญ่ 3 ดวงแรกก็ยกย้ายนะครับ ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านใดต้องการที่จะวางแผนนะครับ ชีวิตนะครับ วางแผนอนาคต หรือต้องการจะเตรียมความพร้อมที่จะรับในสิ่งดีๆที่จะเข้ามา หรือเตรียมความพร้อมที่จะระมัดระวังในสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น หรือปัญหาที่กำลังจะเข้ามานะครับ ก็อย่าลืมติดตามทางช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel ไว้นะครับ เพราะอย่างน้อยๆนะครับ นโยบายหลักของช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel นะครับ จะทำการพยากรณ์ล่วงหน้าอย่างน้อย 2 เดือนล่วงหน้าอยู่แล้วนะครับ แต่อย่างน้อยคลิปของเดือนสิงหาคมนะครับ ก็ชัดเจนแล้วครับ อย่างน้อยๆก็เป็นการพยากรณ์ล่วงหน้ามากกว่า 4 เดือนแน่ๆแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากนะครับ ติดตามนะครับทางช่องทางนี้และอย่าพลาดนะครับแม้แต่เดือนเดียวนะครับกลับเข้าว่ากันนะครับในส่วนของการพยากรณ์นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะครับประจำเดือนสิงหาคม ปีพุทธศักราช2566นะครับชาวลัคนาราศีตุลนะครับมีดาวประจำตัวคือดาวศุกร์นะครับแล้วถ้าเราพูดถึงเรื่องการงานนะครับจะเป็นอย่างไรนะครับในช่วงเดือนสิงหาคมดาวเจริญภพกัมมะก็คือดาวจันทร์นะครับ แล้วถ้าเราพูดถึงภาพรวมภาพกว้างนะครับของการงานนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะครับในมุมนี้เองนะครับถ้าใครได้ติดตามนะครับคลิปอาจารย์มาก่อนอันนี้ก็จะพอทราบไปแล้วครับว่า หลังจากวันที่ 19 เมษายนนะครับปีพุทธศักราช2566 นะครับ ดาวพฤหัสบดีนะครับยกนะครับเข้าสู่เรือนภพปัตตนินะครับ ได้คู่สมพลกับเจ้าเรือนแล้วก็เล็งลัคนานะครับของชาวลัคนาราศีตุลนะครับเพราะฉะนั้นมุมนี้เองก็ถือว่าการงานมีมุมมีเกณฑ์นะครับที่จะประสบความสำเร็จนะครับก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับเพียงแต่ว่ามันก็อาจจะยังไม่ได้ลุล่วงนะครับไปด้วยดีสักเท่าไหร่ในช่วงเวลานี้นะครับอาจจะต้องรอ หลังจาก พ้นเดือนตุลาไปแล้วนะครับก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับแต่อย่างน้อยก็ให้รู้ไว้เลยว่า มันมีมุมมีเกณฑ์ที่ดีอะไรที่เคยค้างค้างคาคายังทำไม่สำเร็จมันก็มีมุมมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จจากนี้ไปนะครับก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับก็ขอให้ตั้งสตินะครับให้ดีๆนะครับอย่างน้อยนะครับในปีพุทธศักราช2566 นี้ก็ถือว่าเป็นปีที่ดีอีก1ปีสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะครับหลังจากที่ ทำอะไรแล้วรู้สึกว่ามันยังติดขัดขัดยังรู้สึกเหนื่อยๆนะครับในช่วงก่อนหน้านี้มานะครับหลังจากนี้ไปก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับชัดเจนนะครับ การงานก็ถือว่ามันมีมุมมีเกณฑ์ที่ดีแบบนี้แล้วเนี่ยการเงินจะเป็นอย่างไรดาวเจริญภพกดุมภะก็คือดาวอังคารนะครับดาวอังคารก็ยังอยู่ในเรือนภพลาภะอยู่นะครับได้คู่ศัตรูกับเจ้าเรือนนะครับจนถึง17สิงหาคมนะครับแล้วก็จะยกเข้าสู่เรือนภพวินาศนะครับตั้งแต่18สิงหาคมจนถึง2ตุลาคมนะครับปีพุทธศักราช2566นะครับนั่นหมายความว่า หลังจาก18สิงหาคมไปแล้วนะครับ ชาวลัคนาราศีตุลก็ต้องระมัดระวังนะครับเรื่องการใช้จ่ายนะครับก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับเพราะมันมีมุมมีเกณฑ์ที่เราจะต้องเสียเงินหรืออาจจะเสียไปในสิ่งที่เราอาจจะไม่ได้ ต้องการหรือไม่ได้คาดคิดนะครับในช่วงเวลานี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังนะครับ ก็ยังไม่ต้องตกใจไปเพราะอย่างน้อยอย่างที่อาจารย์ได้พยายามบอกไปแล้วนะครับ คลิปนี้ ทุกท่านก็จะได้รับชมนะครับในช่วงก่อน 25 กุมภาพันธ์แน่นอนนะครับนั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่ากว่าจะถึงเดือนสิงหาคมเพราะฉะนั้นคุณรู้ก่อนล่วงหน้ามากกว่า4เดือนอยู่แล้วนะครับก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจเรารู้แบบนี้แล้วจะได้ระมัดระวังตัวเองนะครับเคลียร์นะครับชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรารู้ว่าโอเคการงานมีมุมมีเกณฑ์ที่ดีก็จริงแต่การเงินเนี่ยในช่วง18 สิงหาคมไปแล้วเนี่ยมันก็มีมุมมีเกณฑ์ที่เราต้องระมัดระวังการเงินอาจจะไม่ราบรื่นในช่วงเวลานี้นะครับก็ชัดเจนแล้วนะครับ แล้วถ้าเรามาพูดถึงเรื่องคู่ครองความรักหุ้นส่วนจะเป็นอย่างไรนะครับในช่วงเดือนสิงหาคมนะครับดาวเจริญภพปัตตานีก็คือดาวอังคารนะครับเป็นดาวดวงเดียวกับดาวเจริญภพกระดุมพระนะครับดาวอังคารยังอยู่ในเรือนภพลาภะนะครับปัตตานิลาภะจนถึง17 สิงหาคมนะครับแต่ได้คู่ศัตรูกับเจ้าเรือนนั่นหมายความว่า มันก็ไม่ค่อยราบรื่นดีเท่าไหร่นะครับในมุมนี้นะครับก็ต้องระมัดระวังและอย่างอีกมุมหนึ่งอย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วในหลายคลิปก่อนหน้านี้นะครับถ้าเกี่ยวเรื่องคู่ครองความรักหุ้นส่วนเนี่ย ชาวลัคนาราศีตุลก็ถือว่ายังไม่ได้พ้นเคราะห์นะครับสักทีเดียวนะครับแต่อย่างน้อยก็จะซอฟดีขึ้นหลังจากที่ดาวพฤหัสบดียกเข้ามานะสู่เรือนภพปัตตนินะครับ เพราะยังมีดาวอีกหนึ่งดวงที่ยังเล็งลัคนาของชาวลัคนาราศีตุลอยู่คือดาวราหูนะครับได้เกณฑ์พินทุบาทอยู่นะครับก็ต้องระมัดระวังนะครับ ในเรื่องของคู่ครองความรักนะครับหุ้นส่วนนะครับในช่วงเวลานี้นะครับแต่ก็ไม่ต้องเป็นกังวลไปนะครับเพราะอีกไม่กี่เดือนเองนะครับดาวราหูก็จะยกย้ายไปแล้วนะครับก็ขอให้เข้าใจแบบนี้เพราะอย่างน้อยเนี่ยผ่านมาตั้งปีหนึ่งแล้วเนี่ยปีนิดๆแล้วเนี่ย ชาวลัคนาราศีตุลก็น่าจะบริหารจัดการในเรื่องของตรงนี้ได้อยู่แล้วนะครับเพราะดาวราหูไม่ได้เพิ่งยกเข้ามานะครับยกเข้ามาปีหน่อยๆแล้วนะครับที่มาเล็งลัคนาของชาวลัคนาราศีตุลนะครับชัดเจนนะครับและพอหลังจากนะครับวันที่ 18 สิงหาคมจนถึง 2 ตุลาคมนะครับดาวเจริญภพปัตตนิดาวอังคารก็จะยกเข้าสู่เรือนภพวินาศนะครับปัตตนิวินาศ เพราะฉะนั้นก็ช่วยตอกย้ำเข้าไปอีกนะครับในเรื่องของคู่ครองความรักหุ้นส่วนนะครับช่วงเวลานี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับให้ดีๆนะครับแต่อย่างน้อยก็ถือว่ามีตัวช่วยที่ดีเพราะมีดาวพฤหัสบดียกเข้ามาเล็งนะครับอันนี้ชัดเจนนะครับ แล้วถ้าเราพูดถึงเรื่องสุขภาพนะครับโรคภัยไข้เจ็บนะครับอุบัติเหตุของชาวลัคนาราศีตุลจะเป็นอย่างไรนะครับในช่วงเดือนสิงหาคมนะครับก็ถือว่า สุขภาพนะครับโรคภัยไข้เจ็บนะครับในช่วงเดือนสิงหาคมก็ถือว่าราบรื่นปลอดโปร่งโล่งสบายดีไม่มีอะไรต้องกังวลนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้เข้าใจตามนี้นะครับ อย่างที่อาจารย์ได้พยายามบอกไปแล้วในคลิปก่อนนั้นนี้นะครับว่ามันเป็นมุมที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะครับถ้ามีมุมมีเกณฑ์ที่เราเจ็บป่วยหรือไม่ค่อยดีรู้สึกไม่ค่อยเฟรช 100% เนี่ยอย่างน้อยหลังจากดาวพฤหัสบดียกเข้ามาเล็งลัคนาตัวเองนะครับทุกอย่างก็จะค่อยๆดีขึ้นก็จะราบรื่นขึ้นอันนี้ชัดเจนนะครับส่วนอุบัติเหตุในช่วงเวลานี้ก็ถือว่าแคล้วคลาดปลอดภัยดีไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีตุลทุกๆท่านนะครับแล้วก็ขอให้ชาวลัคนาราศีตุลทุกๆคนโชคดีนะครับวันนี้เราขีดชะตาชีวิตของเราเองได้ด้วยการทำความดีละเว้นจากความชั่วสวัสดีครับ